ไทยทีวีสีช่องสาม ร่วมกับ Honey and Friend Entertainment บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน พริกไทยตราผึ้งหลวง เสนอ
มือกันไปเที่ยวทะเลและขึ้นเขาลูกใหญ่
ไม่ว่าที่ไหนจะไปด้วยกัน
เก็บเดือนและดาวมาวางเรียง
เรามารวมเดินเคียงกันมองตะวันดูพระจันทร์ของเรา
นั่งมองตะวันดูพระจันทร์ของเรา
อยากจะชวนเธอไปเที่ยวละไมด้วยกันขึ้นมาขี่หลังไปด้วยกันไม่มีเหงา ข้ามแม่น้ำแผ่นฟ้าโลกเป็นของเรา เที่ยวละไม
ถ้าหากจะพูดถึง สามพัน โบกที่อำเภอโพไซจังหวัดอุบลราชธานี หลายคนคงรู้จักและรู้ถึงความ unseen ของที่นี่กันนะคะ ในวันนี้น้ำผึ้งและเที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์ก็เลยจะพาทุกคนไปสัมผัสกับ สามพัน โบกในแบบรู้ลึกรู้จริงกันไปเลยค่ะ
มองตะวันดูพระจันทร์ของเรา อยากจะชวนเธอไปเที่ยวละไมด้วยกันขึ้นมาขี่หลังไปด้วยกันไม่มีเหงา ข้ามแม่น้ำแผ่นฟ้าโลกเป็นของเรา เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์
ทุกคนวันนี้นะพิเศษสุดๆเลยล่ะค่ะ วันนี้เรามาเที่ยวเส้นทาง สามพัน โบก เรานะคะมีกูรูผู้รู้จริงเกี่ยวกับเส้นทางนี้เลยล่ะค่ะ นั่นก็คืออาจารย์เรืองประทินแล้วก็คุณหลิงนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์เนี่ยนะคะเป็นผู้ที่รู้เรื่องเกี่ยวกับ สามพัน โบกแบบ อืมอืมอืมถามตรงจุดไหนรู้หมดเลยใช่ไหมคะ
ไม่ใช่แค่รู้หมดนะครับ ผมสำรวจแล้วก็ตั้งชื่อสามพันโบกด้วยครับ
โอ้โอ้เดี๋ยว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 เพิ่งว่านะคะ อาจารย์ต้องแบบเออเก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน อย่าบอกหมด <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวคนอื่นเขาบอกว่ารู้หมดตอนนี้ไม่ได้ เพราะว่าอยากให้ ทางอาจารย์นะคะกับคุณหลิงเนี่ยอธิบายถึงต้นจามจุรีที่แบบว่าฟอร์มสวยงามมาก อันนี้เขาแบบว่าเป็นลูกครึ่งโกงกลางด้วยไหมคะ <laughs> เพราะว่ามันเหมือนโกงกลางมากเลยค่ะ รากนะคะ ต้นนี้อายุเท่าไหร่คะ
ถ้าตามการประมาณการเขาบอกว่าร้อยปีขึ้น ต้นนี้เนี่ยแต่ก่อนมันมันจะอยู่ระดับเดียวกับจามจุรีกลุ่มนั้นนะครับ
อ๋อค่ะ
ทีนี้เมื่อปีสองหนึ่ง น้ำท่วมใหญ่น้ำน้ำโขงท่วมใหญ่อะ
อืมค่ะ
มันท่วมนานจนดินตรงนี้มันอ่อนตัวแล้วมันรับน้ำหนักดินไม่ไม่ไหวมันก็สไลด์ตัวลงมา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าระดับระดับโคนตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
กับโคนที่อยู่ข้างบนนี่มันจะอยู่ต่างกันประมาณเมตรหนึ่ง
ค่ะแต่ก่อนนี้มันเท่ากันใช่ไหมคะ
เป็นผืนเดียวเลยครับยื่นออกมาไปถึงต้นประมาณต้นกลุ่มต้นนั้นตอนผมเห็นตอนแรกก็สองต้นนี้เห็นอยู่ตรงนี้อยู่
อ๋อ อืม
จริงๆแต่ก่อนผืนดินมันจะตรงหลังรถตู้นี้จะพอดีระดับเลยนะครับ
ค่ะ
พอมันทรุดตัวลงมามันก็โดนน้ำกัดเซาะไปเรื่อยๆทีนี้พอมันทรุดตัวลงมาครับคุณพึ่ง
ค่ะ
มันก็อยู่ต่ำจากระดับน้ำที่มันเคยท่วมทุกปี
ค่ะ
น้ำโขงตรงนี้จะไหลวนนะครับ
ค่ะ
จะไหลวนทีนี้มันก็ค่อยๆกัดเซาะรากแรกๆรากไม่โตนะ แต่มันก็จะพัฒนารากของมันนี่ขึ้นมาเรื่อยๆครับแต่พอมันลอยปุ๊บ มันจะต้องรับน้ำหนักต้นที่มีน้ำหนักหลายตันเนี่ย
ค่ะ
มันก็พัฒนารากให้มันเป็นรากค้ำยันเหมือนโกงกางทะเลเลยครับ
โอ้ใช่เนี่ยค่ะเพิ่งยังบอกแล้วว่าเป็นลูกครึ่งไหม
ใช่ใช่
ปัจจุบันนี้เนี่ยนะคะน้ำโขงเนี่ยยังขึ้นสูง มาถึงที่ต้นเขาอยู่ไหมคะ
ถึงครับเมื่อปีที่แล้วพวกผมพายเรือคายักกันตรงนี้เลย รอบรอบต้นรอบต้นจามจุรีตรงนี้ประมาณ
อ๋อค่ะ
ประมาณรากข้างบนนะครับที่สำคัญนะครับต้นนี้ได้ขึ้นทะเบียนเป็น รุกขมรดกหนึ่งในแปดสิบแปดต้นของประเทศไทย
โอ้ค่ะ
ครับได้ขึ้นทะเบียนประกาศในราชกิจจานุเบกษาเรียบร้อย
ค่ะ
ก็เป็นต้นไม้ที่ถือว่าเป็น signature และเป็น landmark ที่นี่เลย
เวลาเหมาะที่สุดกับการมาเที่ยวชมจามจุรีแล้วก็ถ่ายภาพได้สวยงามเนี่ยนะคะอยู่ในช่วงเดือนอะไรคะ
ช่วงเดือนใช่ไหมครับ
ค่ะ
ช่วงเดือนคือคืออย่างนี้ฮะวงจรของจามจุรีตรงนี้เนี่ย ประมาณเดือนกรกฎาสิงหากันยาน้ำจะท่วม
ค่ะ
พอตุลาพฤศจิกาน้ำลดลง
ค่ะ
ช่วงนั้นอ่ะมันจะผลิใบอ่อนสวยงาม
อ๋อ
แล้วก็ตรงบริเวณนี้เนี่ย ฟ้าของเดือนพฤศจิกาเนี่ยมันจะเป็นฟ้าที่เป็นสีฟ้าจริงๆคือถ่ายรูปแล้วตัดกับท้องฟ้าที่สวยมากคือจะเริ่มสตาร์ทตั้งแต่เดือนพฤศจิกาครับ
อืม ปากบ้องอยู่ตรงไหนคะแล้วประเพณีตักปลาคืออะไร <laughs> คืออะไรยังไงคะอยู่
ใครใครมาเที่ยวที่นี่โชคดีมากนะครับนอกจากจะได้เจอจามจุรียักษ์แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ปากบ้องอยู่ตรงนี้เองครับใกล้ๆเนี่ย
อยู่ไม่ไกลเนี่ยเหรอคะ
แค่ร้อยห้าสิบเมตรเนี่ย
อ๋อแล้วปากบ้องมันคืออะไรนะเดี๋ยวต้องไปดู
ลงไปข้างล่าง คือ ช่องที่เป็นช่องหน้าผาหินที่น้ำโขงไหลผ่าน
ค่ะ
ที่แคบที่สุดในประเทศไทย
เหรอคะ
คือระหว่างไทยกับลาวเนี่ย ตรงนี้วัดแล้วครับอบตสองคอนวัดเรียบร้อยห้าสิบหกเมตร
แล้วประเพณีตักปลาล่ะคะ
ประเพณีตักปลาคือวิถีชีวิตของคนในพื้นที่ตรงนี้ค่ะคุณน้ำผึ้งชาวบ้านที่เนี่ยเขาจะหาปลาด้วยการตักปลา
ค่ะ
เนื่องจากนี่แหละค่ะ มันเป็นปากบ้องก็คือแคบจุดที่แคบที่สุดของแม่น้ำโขง เสร็จแล้วทีนี้เวลาที่หาปลามันไม่เหมือนกับหาปลาในบริเวณน้ำกว้าง การหาปลาเราจะใช้ ซ้อนตักปลาจะเป็นอุปกรณ์ชนิดหนึ่งที่จ้วงลงไปเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะคะแล้วก็หาปลาได้เลยซึ่งประเพณีนี้น่าจะมีประมาณยี่สิบกว่าปีแล้ว
อืม ได้ค่ะ ค่ะมันมีช่วงเดือนอะไรคะ
ค่ะ เราจะเริ่มจัดประมาณเดือน กุมภาค่ะกุมภามีนาใช่ค่ะโดยประมาณ
กุมภา กำหนดวันเลยไหมคะ
ไม่ได้กำหนดวันค่ะในแต่ละปีขึ้นอยู่กับว่าปลาจะมาช่วงไหนค่ะแต่เป็นประเพณีที่จัดมายาวนานแล้วก็สืบเนื่องกันมาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันนี้
อ๋อ อืม
ก็จะมีแห่หุ่นปลาแล้วก็มีการประกวดการทำหุ่นปลาขึ้นมาแล้วก็ลงไปตักปลาจริงๆ
อื
ค่ะ
มน่าสนใจจังเลยค่ะอย่างนี้ต้องหาโอกาสมาประเพณีตักปลาด้วยแล้วล่ะ
ยินดีต้อนรับเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ่าถ้างั้นน้ำพึ่งขอไปชมปากบ้องก่อนนะคะปากบ้องปากบ้อง
ร่วมเดินทางละไมไปกับบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์ เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์
ร่วมเดินทางละไมไปกับพริกไทยตราผึ้งหลวง
ครับด้านหน้าของเรานะครับก็คือจุดแคบที่สุด ของแม่น้ำโขงที่ไหลผ่านประเทศไทยตรงนี้มีชื่อว่าปากบ้อง ในภาษาอีสานบ้องแปลว่าช่องแคบๆนะครับตรงจุดที่เขาจับปลากันนะกับฝั่งลาว
ใช่ค่ะข้างหน้าที่เราจะผ่านไป
มีความกว้างแค่ห้าสิบหกเมตร แต่ลึกไม่ธรรมดานะครับแปดสิบถึงร้อยเมตรนะครับตรงนี้
น้ำเชี่ยวมากไหมคะ
โอ้เชี่ยวมากเลยถ้าเรายืนบนฝั่งแล้วมองมานี่จะรู้เลยนี่ขนาดเรือเร่งสปีดแล้วยังวิ่งแค่ เอื่อยเอื่อยเอื่อยแค่นี้ ลาวอยู่แค่เอื้อมแล้วนะครับทีนี้ขวามือเนี่ย
อ๋อตรงนี้เหรอคะ
ฝั่งนี้ลาวครับ
อันนี้ไทย
จุดที่แคบที่สุดเนี้ยเลยใช่ไหมคะ
อันนี้ลาวใช่ค่ะ
คำว่าสอนตักปลานี้จะเป็นสวิงขนาดใหญ่ที่ สารมีลักษณะเฉพาะนะครับคนที่สารเป็นเท่านั้นถึงจะตักได้ปลานะครับ แล้วก็จะติดที่ปลายไม้ไผ่ ความยาวมันแล้วแต่ ช่วงของน้ำว่ามันขึ้นมากน้อยแค่ไหน
สำหรับแม่น้ำโขงนอกจากจะเป็นแม่น้ำสำคัญติดหนึ่งในสิบสองของโลกที่เป็นแม่น้ำที่ยาวที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้วนะคะยังเป็นแหล่งทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์มากที่สุดด้วยค่ะการที่เรามาล่องเรือเที่ยวชมโขงนอกจากธรรมชาติสวยๆก็จะได้พบเห็นกับวิถีชีวิตประมงพื้นบ้านไปตลอดสองฝั่งโขงเลยล่ะค่ะ
จุดที่เราวนเรือตรงนี้คือ
ตรงนี้ค่ะมุมเดี๋ยวเขาจะบอกให้ถอยก่อน
สองคอน
ทางนี้ ทางนี้
คอนภาษาอีสานแปลว่าแก่งครับ
อันนี้เส้นใหญ่อันนี้เส้นเล็ก
แปลว่าแก่ง มันจะเป็นแก่งน้ำอยู่สองแก่งมี
ค่ะอันอัน อันนี้ค่ะ
เกาะ ขั้นตรงกลางตรงนี้
คือต้องหลบนิดนึงนะคะ
แบ่งสายน้ำออกเป็นสองสาย
อันนี้เขาเรียกแก่งสองคอนอ่ามันมีสองแก่ง
ด้านนี้เขาเรียกว่าคอนน้อยหรือแก่งน้อย อีกฝั่งหนึ่งที่อยู่ด้านไทยจะเป็นคอนใหญ่หรือแก่งใหญ่
แล้วที่พิเศษกว่านั้นนะคะ
ก็เป็นที่มาของชื่อบ้านสองคอนครับ
ตรงนี้นะคะจะเป็นมุมอีกไฮไลท์หนึ่งเราต้องไปนั่งตรงหัวเรือค่ะแล้วเดี๋ยวเราก็จะ action ด้วยความที่เราจะเห็นช่องที่แคบที่สุดของแม่น้ำโขงด้วยนะคะค่ะคุณพึ่งเชิญหน้าด้านขวาตรงนี้นะคะจะเป็นผาวัดใจมันจะเป็นชะง่อนหินยื่นออกมาแล้วมันก็จะเอียงลงข้างล่างเนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สองจุดนี้ตอนนี้จะรู้สึกไม่น่ากลัวผาวัดใจคือวัดใจว่ากล้าเราไปนั่งหรือเปล่า ตอนนี้อยู่ที่ไหนคะ
ตอนนี้อยู่ที่ปากบ่องปากบ้อง
ปากบ้อง ใช่ค่ะ ประเทศไทยอยู่ฝั่งไหนคะ
ประเทศไทยอยู่ฝั่งนี้ค่ะลาวอยู่ฝั่งนี้ค่ะ
ประเทศไทย โอ้โหสวยงามมากเลยนะคะ
ปากบ้องเป็นจุดที่แคบที่สุดของแม่น้ำโขงค่ะ
ร่วมเดินทางละไมไปกับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า เอ เจ อี วี
ค่ะอาจารย์คะ อุทยานธรณีอุบลราชธานีเนี่ยนะคะมันกินพื้นที่ตามเส้นทางที่เราแบบมาตลอดตรงนี้เลยทั้งหมดหรือเปล่าคะ
ครับก็จากจากจุดที่เราล่องเรือไปเมื่อสักครู่นี่แหละ
ค่ะตั้งแต่ปากบ้องตรงนู้นเลยอะเขาเรียกว่าอะไรนะคะสองคอนตั้งแต่สองคอนเลยใช่ไหมคะ
ถูกครับถูก ครับ ครับ ครับ
แล้วก็มาจนถึงตรงบริเวณนี้เขาเรียกว่าอะไรนะคะ เนี่ย
บริเวณนี้ก็คือสามพันโบกครับ
อ๋อ ตรงนี้ก็คือสามพันโบกแล้ว
ครับอีกนิดนิดเดียวครับอีกนิดเดียวก็ถึงสามพันโบกแล้ว
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
จริงๆแล้วอุทยานธรณีชื่อเดิม ชื่อใหม่อาจจะยังไม่คุ้นชื่อเดิมเขาเรียกว่าอุทยานธรณีผาชันสามพันโบก
อ๋อค่ะพถ้าพูดถึงผาชันเนี่ยน้ำพึ่งไปเมื่อวานนี้แหละค่ะ
ครับ
ค่ะ แล้วแล้วปัจจุบันนี้เขาเรียกว่าอุทยานธรณี
อุทยานธรณีอุบลราชธานีครับ
อุบลราชธานีก็คือแบบรวมไปเลยนะคะ
ใช่ครับ จริงๆมันรวมหลายอำเภอนะครับ
ตอนนี้ครอบคลุมไปสี่อำเภอค่ะอำเภอโพไซอำเภอศรีเมืองใหม่อำเภอโขงเจียมแล้วก็อำเภอสิรินธร
สี่อำเภอ ครับ
โอ
ค่ะ
แต่ที่เราล่องวันนี้อยู่ในอำเภอโพไซ
้
ทั้งหมดครับ
อืมอย่างที่อำเภออื่นๆเนี่ยนะคะ เป็นอุทยานธรณีเนี่ยเขามีอะไรที่น่าสนใจบ้างคะอย่างศรีเมืองใหม่อย่างเงี้ยค่ะ
ศรีเมืองใหม่เขาก็จะมีซากฟอสซิลไดโนเสาร์สัตว์น้ำจืดครับ
อืม
ซึ่งเป็นแห่งแห่งเดียวในประเทศไทยเลย
ค่ะ
เขาจะเรียกว่าไดโนเสาร์ยุคสุดท้าย
ยุคสุดท้าย
ใช่ค่ะ
ไดโนเสาร์ยุคสุดท้าย
ใช่เป็นไดโนเสาร์อายุที่น้อยที่สุด
โคก โคกผาสวม
คะ โคกผาสวม
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
อืมแล้วที่เอ่อโขงเจียมล่ะคะ
โขงเจียมก็ก็ลักษณะของของหินทางธรณีต่างๆที่สามารถเข้ามาศึกษาเรียนรู้ได้ จริงๆเรื่องนี้นะผม ผมแบบคาใจไว้เรื่องหนึ่งคือตรงนี้เนี่ยเท่าที่ผมดูนะ มันจะเป็นรอยแยกของของแผ่นดิน อาจจะหลายล้านปีแล้วล่ะเพราะว่าลักษณะหน้าผามันจะชันอย่างนี้
ค่ะ
ถ้าน้ำโขงกัดเซาะมันจะเป็นรูปตัววี
ค่ะ
เหมือนสามพันโบกร่องร่องใหม่เนี่ยมันจะเป็นตัววีแต่นี่จะเป็นหน้าผาชันอย่างนี้
อ๋อ ค่ะ
และความหนาของหินที่มันแยกตัวออกเนี่ยมันหนาเท่ากันอย่างตรงปากบ้อง อันนี้คือเรื่องใหม่ที่ที่ผมอยากจะ ศึกษาเรื่องนี้
อืม
และก็อยากจะให้หลายๆคนที่มีความรู้เรื่องเรื่องตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
มาศึกษาว่ามันเป็นรอยเลื่อนจริงหรือเปล่า
อ๋อค่ะ
ตรงนี้ ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจพอสมควร อีกหนึ่งร้อยเมตรถึงศิลาเลขครับ
ค่ะ ทำไมถึงเรียกศิลาเลขคะ
อันนี้จะเป็น จะเป็นเลขบอกระดับน้ำสมัยฝรั่งเศสเดินเรือกลไฟ
ค่ะ
ยุคสงครามอินโดจีนครับเขาจะทำเลขบอกระดับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คือมันจะประกอบแผนที่เดินเรือกลไฟฝรั่งเศสนะครับ
อ๋อค่ะ
เพราะว่า ถ้าเดินสุ่มสี่สุ่มห้าไม่รู้แผนที่นี่เดี๋ยวโดนน้ำเหวี่ยงเข้าไปซัดโครมเข้าไปกับโขดหินโสโครก
อ๋อค่ะ
เพราะเขาถึงทำตัวเลขไว้แล้ว มาดูแผนที่ประกอบ
ค่ะ
แล้วคุณจะไปซ้ายไปขวายังไง
อื
สลับกัปตันเรือที่ขับเรือครับ
ม แล้วเลขนี้ยังชัดเจน
ยังชัดเจนอยู่ครับคือพอถึงเลขสิบ คุณวิ่งเรือไปอีกประมาณกี่เมตรคุณต้องหลบนะหินมันซ่อนอยู่ใต้น้ำคุณมองไม่เห็นเนี่ย
ค่ะ
เขาก็จะอ่านประกอบว่าเออถ้าอยู่ระดับสิบสองเนี่ย จะต้องหลบซ้ายหลบขวายังไงไปกี่เมตรออกซ้ายออกขวาอะไรประมาณนี้
อ๋อค่ะ
จับปลา
จับปลา
เอาตักเลยลูกตักเลยตักเลยอ่าสุดยอดที่หนู
อยากจะชวนเธอไปเที่ยว
โห กำลังสนุกเลยล่ะค่ะ เวลาหมดซะแล้ว นี่แค่ครึ่งทางของการล่องเรือเที่ยวกับผู้รู้จริงเท่านั้นนะคะ ในสัปดาห์หน้าเราจะกลับมาเที่ยวกับอาจารย์เรืองประทินเขียวสดกันต่อ แล้วทุกคนจะรู้ว่า สามพันโบก ต้องเที่ยวถูกที่ถูกเวลาถึงจะถูกอารมณ์ เป็นอย่างไรคะ วันนี้น้ำผึ้งลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
เก็บเดือนและดาวมาวางเรียง
เรามารวมเดินเคียงกันนั่งมองตะวันดูพระจันทร์ของเรา อยากจะชวนเธอไปเที่ยวละไมด้วยกันขึ้นมาขี่หลังไปด้วยกันไม่มีเหงา ข้ามแม่น้ำแผ่นฟ้า
ขอขอบคุณ ปลายฟ้ารีสอร์ทโทร ศูนย์ แปด ห้า สี่ เก้า ห้า สอง สาม เจ็ด สาม
เที่ยวละไม